同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม ห้า ทุกคน ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับเหล่าซือจีนอีกครั้งนะคะ นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ สี่ ของการเรียนออนไลน์ของรายวิชาภาษาจีนแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อจากชั่วโมงที่แล้ว นั่นก็คือ เรื่องฝูจวงใช่ไหมคะ ก็คือเกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเอง ทีนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สิบสี่ ซึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะมาเรียนบทสนทนาที่สองกันนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเสื้อผ้า ก่อนที่เราจะไปเรียนบทสนทนา เรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมกันก่อนนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างและมีความหมายว่าอะไร ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยนักเรียนอย่าลืมฝึกออกเสียงตาม หรือฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกับเหล่าซือและต้องจำความหมายให้ได้ด้วยนะคะอ่ะ นักเรียนดูคำศัพท์เพิ่มเติมที่หน้า สิบห้า นะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งคือคำว่า เมาจื่อ เมาจื่อ ก็คือหมวก สอง ติ่ง ติ่ง ใบ เป็นคำลักษณะนามนะคะ ต่อไป นิ้วจ่ายคู่ นิ้วจ่ายคู่ กางเกงยีน ช่วง ช่วง คู่ 运动鞋运动鞋 รองเท้ากีฬา ต่อไป为什么为什么ทำไม这么这么อย่างนี้ ตัว ตัว มากมาย 衣服衣服เสื้อผ้า 因为因为เพราะว่า และคำสุดท้ายคือคำว่า 旅游旅游ที่แปลว่าท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็รู้คำศัพท์เพิ่มเติมแล้วรู้ความหมายแล้ว ต่อไปเรามาเริ่มเรียนบทสนทนากันค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือกลับไปที่หน้า สิบสี่ นะคะ เรามาดูกันว่าบทสนทนานี้เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรอ่าบทสนทนานี้ก็จะมีสองคนนั่นก็คือชุนลี่แล้วก็ ปาชายใช่ไหมคะ อ่ามาดูกันเลยค่ะว่าเขาจะสนทนากันเรื่องอะไร นักเรียนอย่าลืมฝึก ออกเสียงไปพร้อมๆกับเหล่าซื้อแล้วก็แปลไปด้วยกันนะคะอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะมาดู ชุนลี่พูดก่อนสนทนาก่อนถามว่า这是谁的帽子真酷这是谁的帽子真酷ประโยคนี้แปลว่า นี่คือหมวกของใคร เจินคู่คือเท่จริงๆคำว่าเจินแปลว่าจริงๆนะคะต่อไป ปาชายก็เลยตอบชุนลี่ไปว่า这是我新买的帽子这是我新买的帽子นี่คือหมวกของฉันที่ซื้อมาใหม่นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ชุนลี่ ก็เลยถาม ปาชายต่อไปอีกว่า这顶帽子多少钱这顶帽子多少钱ประโยคนี้แปลว่าหมวกใบนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นักเรียนจำคำว่าตัวเฉาเฉียนแปลว่าราคาเท่าไหร่ไว้นะคะอ่าต่อไป ปาชายก็เลยตอบชุนลี่ว่า五十块五十块นั่นก็คือราคาห้าสิบหยวนนั่นเองถ้านักเรียนอยากรู้เป็นเงินไทยว่าราคาเท่าไหร่ให้นักเรียนคูณห้าเข้าไปนะคะอ่าทีนี้ ต่อไป ชุนลี่ ก็เลยพูดต่อไปอีกว่าถามต่อไปอีกว่า เจินเพียนดิเจินเพียนนี่คือ ถูกจริงๆราคาถูกจริงๆ这条牛仔裤也是新买的吗这条牛仔裤也是新买的吗ประโยคนี้เนี่ยแปลว่า กางเกงยีนตัวนี้ ก็ซื้อมาใหม่ใช่ไหมอ่ากางเกงยีนตัวนี้คุณก็ซื้อมาใหม่ใช่ไหมทีนี้ปาชายตอบว่ายังไง对还有这双运动鞋对还有这双运动鞋对ก็คือใช่แล้ว还有ยังมี รองเท้ากีฬาคู่นี้ อ่า ทีนี้ต่อไป ชุนลี่ก็เลยถามอีกว่า 一共多少钱一共多少钱ทั้งหมดเนี้ยราคาเท่าไหร่นั่นเอง ปาชายก็เลยตอบ ชุนลี่ว่า 牛仔裤一百一十运动鞋一百七十块一共三百三十块อ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ 牛仔裤一百一十块运动鞋一百七十块一共三百三十块อ่าประโยคนี้แปลว่า กางเกงยีนเนี่ยราคาหนึ่งร้อยสิบหยวน รองเท้ากีฬาราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหยวน แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นเงินสามร้อยสามสิบหยวน ถ้านักเรียนอยากรู้เป็นเงินภาษาไทยเท่าไหร่ให้นักเรียนคูณห้าเข้าไปนะคะ อ่าทีนี้ต่อไป ชุนลี่ก็เลยถามปาชัยตอบอีกว่า为什么买这么多新衣服为什么买这么多新衣服ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย อ่าก็จะแปลว่าทำไมซื้อเสื้อผ้าใหม่เยอะอย่างนี้นั่นเอง ทีนี้ปาชายก็เลยตอบชุนลี่ว่า因为我要和李明一起去旅游。因为我要和李明一起去旅游เพราะฉันและหลี่หมิงเนี่ยต้องไปเที่ยวด้วยกันนั่นเองคำว่า一起去旅游คือไปเที่ยวด้วยกันนะคะ และนี่คือบทสนทนานะคะ ในชั่วโมงนี้ ทีนี้นักเรียนสามารถนำบทสนทนานี้เนี่ยไปพูดในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็สามารถนำไปซื้อของหรือว่าสามารถนำไปถามเพื่อนว่าเธอซื้อเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ อ่า ถูกไหม แพงไปหรือเปล่า ถูกไปหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนจำคำศัพท์ไว้ด้วยนะคะ ฝึกพูดฝึกสนทนาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งเองค่ะ ทีนี้ต่อไป เรามาฝึกถามและตอบตามรูปกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือกลับไปที่หน้า สิบสี่ กันค่ะ อ่า นักเรียนจะเห็นว่า จะมีรูปแว่นตาหมวกกางเกงนาฬิกาแล้วก็รองเท้า ผ้าใบแล้วก็เสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะ คำศัพท์พวกนี้เนี่ยนักเรียนเรียนผ่านมาแล้วทั้งนั้นเลย อ่า มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ในหนังสือเขาก็จะให้รูปแว่นตามาใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ให้ราคามาก็คือ 三百六十块 คือ สามร้อยหกสิบ หยวนนั่นเอง ทีนี้มาดูกันว่ารูปที่หนึ่ง คำว่าแว่นตาภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าอะไร ถ้าฝึกถามก็น่าจะเกี่ยวกับราคาใช่ไหมคะ อ่า สมมติว่าเขาถามว่าราคาแว่นตาเนี่ยราคาเท่าไหร่ นักเรียนจะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไง อ่า คำว่าแว่นตาภาษาจีนเนี่ยก็คือคำว่า เหยียนจิง อ่า เหยียนจิงตัวเฉาเฉียน เหยียนจิงตัวเฉาเฉียน ก็คือแว่นตาราคาเท่าไหร่นั่นเอง B ก็จะตอบตามรูปภาพนะคะ ก็คือมีราคา 三百六十块 ก็คือราคา สามร้อยหกสิบ หยวนนั่นเอง ต่อไปไปดูรูปที่สองกันก็คือรูปหมวกใช่ไหมคะ หมวกมีราคาเท่ากับ 七十五块 เจ็ดสิบห้า หยวนนั่นเอง หมวกภาษาจีนเนี่ยพูดว่า เม่าจื่อใช่ไหมคะ อ่า เม่าจื่อตัวเฉาเฉียน เม่าจื่อตัวเฉาเฉียนคือหมวกราคาเท่าไหร่นั่นเอง หมวกราคาเท่าไหร่คะใบนี้ ก็คือราคา 七十五块七十五块 ราคา เจ็ดสิบห้า หยวนนั่นเอง อ่า ต่อไปไปดูรูปที่สามนั่นก็คือ กางเกง กางเกงนี้ราคาเท่าไหร่คะ 八十块 ใช่ไหมคะ แปดสิบ หยวนนั่นเอง อ่ะ กางเกงภาษาจีนเนี่ยออกเสียงว่าคู่จื่อ คู่จื่อก็คือกางเกง กางเกงราคาเท่าไหร่ แล้วก็ถามว่าคู่จื่อตัวเฉาเฉียน คู่จื่อตัวเฉาเฉียน กางเกงราคาเท่าไหร่ แล้ว B ก็คือสมมุติเป็นแม่ค้าก็ตอบว่า八十块八十块ก็คือราคา แปดสิบ หยวนนั่นเอง นี้มาดูต่อไป รูปต่อไปนะคะก็คือนาฬิกา นาฬิกาภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าอะไร อ่านาฬิกาภาษาจีนก็คือ手表手表คือนาฬิกาข้อมือนั่นเองอ่า手表多少钱นาฬิกาเนี่ยราคาเท่าไหร่นั่นเอง มีราคาเท่าไหร่คะ四百五十块四百五十块คือราคาสี่ร้อยห้าสิบหยวนเองกุ้ยมากุ้ยมาแปลว่าอะไรคะแพงไหมเออเราชื่อ觉得很贵เราซื้อรู้สึกว่าแพงมากเลยอ่ะทีนี้ต่อไปรูปที่ห้านั่นก็คือรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้ากีฬานั่นเอง มีราคาเท่าไหร่คะ一百九十块一百九十块ใช่ไหมคะอ่ะมาดูฝึกตั้งคำถามกันนะคะอ่ะคำว่ารองเท้าก็คือ运动鞋รองเท้ากีฬาใช่ไหมคะ多少钱运动鞋多少钱รองเท้ากีฬาราคาเท่าไหร่อันนี้ก็ตอบว่า一百九十块一百九十块ก็คือรองเท้าผ้าใบเนี่ยราคาเท่าไหร่ก็คือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบหยวนนั่นเองอ่าทีนี้ต่อไปรูปที่หกรูปสุดท้ายอันนี้คืออะไรคะอ่าเสื้อใช่ไหมคะอ่าเสื้อในภาษาจีนก็คืออะไรคะทีสู้ทีสู้ทีสู้แปลว่าอะไรเอ่ยนักเรียนจำได้ไหมก็คือเสื้อยืดใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราถามราคาอ่าตั้งคำถามคือ T 恤多少钱 T 恤多少钱ก็คือเสื้อยืดเนี้ยราคาเท่าไหร่ B ก็จะบอกว่า四十块四十块ราคาสี่สิบหยวนนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นแบบฝึกหัดฝึกถามและตอบนะคะนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำว่าประจำวันได้นะคะสามารถนำไปถามว่า帽子多少钱手表多少钱运动鞋多少钱อ่าหรืออาจจะเป็น帽子多少钱สามารถนำไปถามเกี่ยวกับราคาว่าราคาเท่าไหร่ ยังไงแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เหล่าซื้อก็ขอจบ การเรียนบทที่สองไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหน ตอนเปิดเทอมสามารถนำมาถามเหล่าซื้อได้นะคะ นักเรียนอยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมจำคำศัพท์ท่องคำศัพท์ฝึกพูดบทสนทนาให้ได้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ 再见ค่ะ。